วิธีแก้ผีอำ กูกูกู อ่ะ ตี 2 อีกแล้วเหรอ รู้สึกตื่นตอนตี 2 ทุกวันเลย <sighs> คิฮิฮิ มาแล้ว ฮิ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  ฮิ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  ทำไมได้ยินเสียงแบบนี้ทุกครั้งเลยนะ เสียงหัวเราะชวนขนลุกนั่น ขยับตัวไม่ได้เลย ใครก็ได้ช่วยปลุกฉันที น่ากลัวจังนะ ฉันแทบไม่อยากนอนเลยล่ะ แค่คิดถึงเสียงนั้นก็สยองแล้ว เดี๋ยวจังนะ เดี๋ยวมาฉันให้ อะไรเหรอ อะแฮม นี่คือบาคุปีศาจกินฝันร้ายไงล่ะ นายลองเอาไปติดที่หัวเตียงดูสิ ส่วนนี่ก็คือคาถาเรียกบาคุ ฉันหาอินเทอร์เน็ตมาให้นะ มีด้วยเหรอ ตุมะตะมะเซบะ มะตุคุกะเล แปลว่าอะไรเหรอ อ่านยากจิ๊บ เอานะ ต้องให้ขึ้นใจแล้วกัน เดี๋ยวมาไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น อุตะอะไรไม่รู้ ก็ได้เอ็กนะนักเรียน บะคุกุเลเอะอะไร กูกูกู ไม่นะ ตี 2 อีกแล้วเหรอ โอ้ยอึดอัดชะมัดเลย ไม่ต้องกลัวแล้ว คืนนี้เรามีบาคุอยู่ช่วยปกป้องฉันที เจ้าทำคาถาเรียกบาคุได้หมดแล้ว เอาละนะ อุตมะดะสบะบาคุกุเลเอะ อุตมะดะเซบะ บาคุกุเลเอะ อุตมะดะเซบะบาคุเลเอะ หืม กริบ หนูเก็บตัวได้แล้ว คาถาได้ผลจริงด้วย อาการผีอำหายไปแล้ว ฮ่าฮ่า เอ๊ะ เอ๊ะ ท่องคาถาอีกรอบสิ ฉันอยากฟัง เร็วๆ สิ <laughs> ว้า จบไปละผีญี่ปุ่น เพิ่งกลับมาจากเอมิเซนะฮะ ก็เหนื่อย ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ไลค์ แชร์ บาย